สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นเป็นงานอเมริกาล็อต ไอ ที นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทเราราคา สี่พันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋า ยี่สิบห้ากิโลนะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าห้าสิบหก บาทค่ะ เอาไป test ได้ไหม
ได้
มีกี่ลูกเนี่ยลูกค้าถามมาอยู่นะมีกี่ลูกอะ
น่าจะมีไม่เยอะนะ
เอาหมดเลยได้ไหมเนี่ย
อ่ะได้
เอาหมดเลยได้ไหมเนี่ย
ได้เลย
อันนี้นะลูกค้าถามมาอยู่นะว่ามีเชิ้ตยีน
เอาอันนี้ไปก่อนค่ะ
เชิ้ตเชิ้ตเชิ้ตยีนหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราไปทีละมัดไหม
ใช่ ได้
ลูกค้า
เราจะไลฟ์กันสองวินะ
เราขอสี่ห้าท่านได้ไหม
อ่ะได้
เราไม่ต้องขอเป็นร้อย
ค่ะ
เราขอสี่เออกำลังโอสี่
โอ้สี่ทันแล้ว
ไปได้
ไม่มีเวลารอเลย
กำลังจะบอกลูกค้าว่าถ้าลูกค้าไม่เข้ามาสี่ถึงห้าท่านเราไปเป็นมัดนะ เราจะไปเป็นมัดแล้วนะ ลูกค้าจ๋าฟังไม่ผิด สี่พันห้าร้อยบาท
ร้อยบาท
เชิ้ตยีน
Uniqlo จ้ะ
อันนี้ที่ไม่จับไม่ใช่อะไรนะ มันยี่ห้าโล
ไซส์มันตะมุตะมีเนาะ
แล้วจะหมดเร็วไงก็เลยว่า
ไซส์แบบ
ลีลาหน่อยนิดนึง
เขาเรียกอะไรนะพี่เอ๋ไซส์ทดลองเนาะ ไซส์ทดลอง
แต่ว่าเอาไป sample ใช่ไหมคะ
มอชิโม่ค่ะ
อุ้ ยสีแบบอู้เข้มจังอะน้ำเป็นเดรนิมบางเดรนิมแบบเป็นบางๆนะ
สวยเนาะ ใช่ค่ะ Uniqlo ค่ะ
เป็นผ้าแบบบางๆนะคะลูกค้าจ๋าจะมีเป็นทั้งสีเข้มสีไม่เข้มสียีนฟอกสียีนสนิมเสียเสียเสียเมื่อนี่
มือนี่มือสันวันนี้อ๋อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ด้วยแล้วเราอ่ะ
ไม่ใช่นะคะลูกค้าจ๋าคุ้มคุ้มยั่วๆนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะเอาหมดเลยได้ไหมทำไมสวยจัง
สวย
เหมาะมากสำหรับคนที่อยากเอาไปลองเอาไป sample หรือเอาไปขายต่อนะลูกค้าจ๋าต้องแจ้งเลยนะทำไมสวยจังอะ
สวยเลย
โอ้คอสะอาดมากเอาไปที่ต่อที่แบรนด์ของเราค่ะลูกค้าจ๋าเป็นของ
ค่ะ
Forever twenty-one นะคะ
ใช่ อุ้ยงาน Uniqlo มาหลายตัวเลยนะพี่แอ๋ว
อันนี้งานรวม
งานรวม
ข้อดีของงานรวม
แบรนด์รวมค่ะ
ข้อดีของงานรวม
แบไซส์รวมค่ะ
ข้อดีของแบรนด์รวม
Made in ค่ะค่ะ ลูกค้าค่ะแหมเกือบเกือบไม่ทัน
ไม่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 อีกค่ะค่ะค่ะ
เกือบไม่ทัน
ค่ะค่ะค่ะด้วยนะ
เอ็ดวินค่ะ ลูกค้าจ๋าเราจะเจอทั้งแบรนด์ฝั่งทางญี่ปุ่นและแบรนด์ฝั่งทางอเมริกานะคะ
ไฟจะน้ำอ่า
ไซส์คะค่ะพี่แอล S M L แต่รู้สึกว่าจะเป็น M นะนี่เนาะ
เอ็ม เยอะเนาะ
M เนาะ M L
L จ้ะน้ำจ้ะ
ออกมาได้แบบให้ขายที่หน้ามากเลยอ่ะ
เออเอาง่ายๆไซส์คนไทย
ค่ะ
ได้ทั้ง M ได้ทั้ง L ค้าค้ามาแต่บอกได้คำเดียว สี่พันห้าร้อยบาท
ร้อยบาท
สี่พันห้าร้อยบาทกี่ท่านแล้วจ้า
ห้าร้อยบาท
เหมือนเดิมเท่าเดิม
มาเดิม
เหมือนตลาดหุ้น
ลูกลูกค้าเราชอบมาตอนดึกดึก
ขึ้นขึ้นลงลง เราจะไลฟ์ต่อไปนะลูกค้าจ๋าเราจะเปลี่ยนกันไลฟ์นะเราจะไปไลฟ์ช่วงตีหนึ่งถึง
ดึกไป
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 ดึกไป ลูกค้าเราชอบมาประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะ
พี่ว่านะไม่พี่ว่าเราไลฟ์แบบเที่ยงคืน
สองทุ่มสามทุ่ม
จนถึงอ่าตีหนึ่งตีสอง
จากปกติก็มีคนดูสี่คนถ้าเที่ยงคืนก็เราดูกันเองค่ะเนี่ย
สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะลูกค้าค่ะราคาประหยัดจริงๆต้นทุนต่อชิ้นค่ะห้าสิบหกบาทเท่านั้น อันนี้เป็นเพียงประมาณการ
ใช่ค่ะ
จบไลฟ์จบคลิปค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวคำนวณแล้วนับให้อีกรอบนะ ไปต่อที่แบรนด์ของ American Eagle ค่ะ
โอ้โห พี่เมื่อกี้น้ำเจอเยอะ
ยังไงคะ
บานาน่าก็มานะ
แบบไหนจ๊ะนะ
บานาน่าก็
ยังไง
เยอะ จบไลฟ์ค่ะ
กระดุมมุกด้วย
ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้
กระดุมมุกด้วย
อุ้ยไม่ได้ดูกระดุมมุกเลย Uniqlo ค่ะ ลูกค้าค่ะ Uniqlo ไซส์ดีมาก อันนี้ Uniqlo ไซส์ L อันนี้ Uniqlo เอ็กซ์ แอล ค่ะ ลูกค้าค่ะ ไซส์ดีอ่ะ ไซส์บ้านเราเลย ไซส์คุณผู้ชายค่ะ ลูกค้าจ๋าไซส์ใส่สวยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าแบรนด์เยอะจริงนะ
เนาะ
แบรนด์เยอะจริง ๆ นะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมีไม่เยอะ สั่งไปเยอะมาก แต่มีไม่เยอะวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวแต่คอสะอาดสะอาดเด
สะอาด
ไม่ ไม่เนาะ
เนาะ ดูค่ะ
ไม่อ่ะ
อันนี้ขนาดเป็นสียีนฟอกนะ ยีนซีดนะ ลูกค้าจ๋ายังสวยเลยนะคะ ใครที่สนใจ ซี เอฟ ได้เลย ใครที่ไม่ชอบสายลุ้นไม่อยากต้องไปลุ้น ฉันชอบกระสอบนี้แล้วลูกค้าจ๋า เอฟ กระสอบนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือใครเป็นสายลุ้นอยากเปิดเองอยากมี moment แบบตัดกระสอบลูกค้าจ๋าสั่งเป็นกระสอบใหม่นะคะ สินค้าเป็นหมวดเดียวกันค่ะ ลูกค้าจ๋าประเภทเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงานล็อต ไอ ที เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะเนคไทเราก็ไม่เอานะ
ไม่เอา
ลูกค้าได้เนคไทไปด้วยนะคะบางบางบางกระสอบนะเนคไทเป็นแบรนด์ด้วย
ใช่ค่ะ วาเลนติโน่เงี้ยเคยเจอ
โอ้ยจริง
มีหลุยด้วยนะ
จร
ลูกค้าบอกิว่าขายผ้าไม่เท่าไหร่ขายขายได้ขายได้ไปได้ได้ทุนคืนแล้วนะคะ
ง <laughs> คุ้มนะ
คุ้มมากนะคะ
คุ้มนะ แต่ว่าบอกได้คำเดียวสนใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจะไปรุ่นเอาไปรุ่นเองแล้วไปเปิดเองก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบ ยี่สิบห้ากิโลค่ะ ลูกค้าจ๋าราคา สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น
กระดุมมุกค่ะ
โอ้โหไม่แก้ว
กระดุมมุกก็เยอะนะ
อุ้ยหนูก็มุกนะนี่หนูไม่ได้ดู
มุกไหมคะ
มุกค่ะ
น้ำไม่ดูทำไมน้ำไม่ดูจะน้ำ
อุ้ยนี่ก็มุ ก
อ่ะตัวนี้เป็นของ จี ยู จานแล้วแถมมาเป็นกระดุมมุกค่ะอ่ะตัวนี้ค่ะลูกค้าจะเป็น จี ยู นะคะ มีเป็นกระดุมสแปร์มาให้ด้วย แต่ว่ากระดุมทำไมไม่ไม่แถมเป็นมุกนะลูกค้าจ๋าแถมไม่ธรรมดา
กระบุมบนไง
กระดุมบนใช่ไหม
กระดุมบน
กระดุมบน
กระดุม
หากระดุมให้ลูกค้าก่อน
กระดุมบน
กระดุมบน
นี่ไงกระดุมแรก
อันนี้แถมเป็นกระดุมบนนะคะลูกค้าจ๋า
อันนี้เหมือนกันลูกค้าค่ะ เป็นงาน Uniqlo ค่ะ เป็นงาน Uniqlo แต่ว่ายังคงเป็นกระดุมมุกเหมือนกันค่ะ ลูกค้าจ๋า มุกขาวๆค่ะ สวยเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าด คุ้มมากอ่ะ
สวยสวย
สวย
สวยสวย
ไซส์ทดลองนะ ลูกค้าจ๋า
ไซส์แบบอืมจะบอกว่ามินิแต่ว่าต้นทุนสุดคุ้มนะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ เอ็กซ์ แอล จะเป็นกระดุมมุกมาด้วยป้าสี
โอ้โห
เข้มจริงเข้มจังนะคะลูกค้าจ๋าสีเข้มเข้มมาเลยนะลูกค้าจ๋าอุ้ยน้ำกระดุมมุกมาอีกแล้ว
ป๊าดแก๊ปค่ะ
เขาพับมาเรียบร้อยมาก แต่ว่าเรื่องพับไม่พับไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่กระสอบด้วยนะคะลูกค้าจ๋าคุณภาพเราก็ว่าเกรด
ใช่ค่ะ
เอ แล้วนะคะลูกค้าจ๋า อ่าคัดสรรคุณภาพเกรด A แต่ถ้าสนใจกระสอบนี้ก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลยเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตยีนเดรนิมบางผู้ชายนะคะลูกค้าจากผู้หญิงอยากใส่ก็สามารถใช้งานด้วยกันได้นะคะเริ่มไซส์อยู่ประมาณนะลูกค้าจากไซส์ L ไซส์ L นะคะอาจจะมี เอ็กซ์ แอล คะมาบ้าง Uniqlo จ้า Uniqlo นะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะคะอุ้ยทำไมเปิดเข้ม
สวยเนาะ
สวยมากตัวนี้เป็นของ
สวยเนาะ
Uniqlo นะลูกค้าจ๋าอะเป็นแบบว่าคอค่ะ ดูค่ะสะอาดมาก โชว์แต่ตัวสวยๆ ถูกต้องค่ะ ลูกค้าจ๋าถูกต้องนะ
สวยทั้งกระสอบนะ
นะค่ะสังเกตโชว์
ยังไม่ได้ผ่านเลย
นะบอกว่าโชว์แต่ตัวสวยๆถูกต้องค่ะลูกค้าจ๋าถูกต้องเลย ยังไม่ผ่านสักตัว
ยังไม่ผ่านสักตัวหยิบมาทุกตัว
ยังไม่ผ่านสักตัว
Dickies ค่ะ พี่แอล
อุ้ยกี้
Dickies จ้าลูกค้าค่ะ Dickies นะคะ ใครๆก็รู้ว่าใส่ Dickies เพราะว่ามีป้ายตรงนี้ด้วยตรงกระเป๋าค่ะ ลูกค้าค่ะลดนะ
ค่ะ ดูสี สี
ป๊า
เข้มจริงๆอุ้ย banana จ้า
ด สวยแท้
banana นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่า ยี่สิบห้ากิโลอะไรนานมาก
นะ
นานนะ
จริงๆ มันสวยเนาะเราไม่เราไม่หยุ่มเลยอะ
นานไปนะ นานไปนะตัวนี้เป็น banana ค่ะ
พี่แอลตัวนี้ดีไซน์เก๋
โอ้โห เท่จัง
เท่เลยนะคะ
อุ้ยตัวนี้ขอสีดำแบบเรียบๆได้ไหม
อะไรจ๊ะ
ดำแบบแมนๆเรียบๆนะลูกค้าจ๋าอุ้ยอันนี้เป็นเป็นเหมือนมุกแต่ว่าไม่ใช่มุกนะลูกค้าจ๋า
Abercrombie ค่ะ
อุ้ยแบรนด์เยอะนะ แบรนด์เยอะนะลูกค้าจ๋า
ป๊าด นี่เอาไปรีดขายได้เลยลูกค้าจ๋าหรือใครไม่รีดนะสะบัดสะบัดค่ะ ลูกค้าขาขายได้เลย
Uniqlo จ้า
ป้าสวยอะ
Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเป็นผ้ายีนบางลูกค้าค่ะ เป็นผ้ายีนบางขายทุกโอกาสขายได้ทุกหน้านะคะ Good Good Will ค่ะ Good Yellow ค่ะ Good Fellow ค่ะ
อ่าถ้ามาอะไรกันเราก็ผ่านก็ได้เราไม่ต้องไปสะกดนะคะไปต่อที่
ลูกค้าค่ะ
Gap ค่ะนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ Gap สวัสดีลูกค้าทุกท่านตากล้องเป็นอะไรตากล้องตากล้องตากล้องหยุมตากล้องแล้วหนึ่ง
ตัวเองอะไปหยุ่มตากล้องอะอะ
เสียงเสียงออกเลยนะเสียงเล็บไปเลยนะ
บานาน่าค่ะลูกค้าจ๋าบานาน่านะคะ
ค่ะค่ะล่าสุดทะเลาะกับตากล้องแล้วหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋า
เดี๋ยวตากล้องจะเอากล้องหนีนะ
สี่พันห้าร้อยบาทน้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโล จำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าห้าสิบหก บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
ใจดีรีวิวเห็นทุกตัวไปเลย
ทุกตัวเลย
ทุกตัวไปเลย
Wrangler จ้า
ไม่ต้องรอค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องรอ
ตากล้องตื่นเสียง
เรารีวิวให้เห็นกันทุกตัวกันไปเลยนะคะลูกค้าจากสินค้ามีจำนวนจำกัดมีไม่เยอะนะคะลูกค้าจากสำหรับหมวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ Wrangler ค่ะ
สาราจ้า
พูดถึงเราไม่ได้มีโอกาสไลฟ์บรรยากาศอย่างนี้นานแล้วนะสักพักสักพักหนึ่งแล้วนะ
ยังไง
ปกติเราจะเงียบๆกันนิดนึงนะอ่ะ Back Number ค่ะลูกค้าค่ะ Back Number นะคะ
ลูกค้าจะไม่อยากให้เราเสียงดังก็ได้เราไปเสียงเงียบๆอ่า
แต่มัน enjoy จริงนะ enjoy
ไปต่อที่แบรนด์ของ Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋า Uniqlo ก็ได้ Uniqlo ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็น Uniqlo ก็ได้นะคะ ล่าสุดทะเลาะกันเอง
อเมริกันค่ะลูกค้า
ตากล้องเนี่ยหมันเขี้ยวนะตากล้องมาฟาดให้สักบาทเลยนะตากล้องอ่ะคนละหนึ่งตัวสุดท้ายจะน้องจ๋าหนึ่งตัวสุดท้ายพี่จะไปแล้วนะอ่ะขออนุญาตทวนรายการนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตยีนชายเดนิมบัก
อุ้ยซาร่าค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะเป็นงานรวมงานญี่ปุ่นงานอเมริกาไอทีนะคะลูกค้าจ๋าราคา
ใช่ค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาท น้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชิ้นตกต้นทุนชิ้น ห้าสิบหก บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามอีกสองช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ